ไส้เลื่อนขาหนีบเนี่ยเป็นโรคที่พบบ่อย ที่สุดของศัลยกรรมโรคหนึ่งเลยนะครับผม โดยทั่วไปสาเหตุของไส้เลื่อนขาหนีบนะครับเกิดจากสองปัจจัยหลักครับ ปัจจัยแรกก็คือความอ่อนแอของผนังหน้าท้องนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือการเพิ่มแรงดันในช่องท้องนะครับ มาดูที่ปัจจัยแรกก่อนนะครับ ความอ่อนแอของผนังหน้าท้องเนี่ยอาจจะเป็นจากความผิดปกติแต่กำเนิด หรือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายหลัง เช่นอายุมากขึ้นความอ่อนแอของผนังหน้าท้องก็มากขึ้นนะครับผม หรือว่าประวัติที่เคยถูกผ่าตัดมาก่อนนะครับ หรือว่าประวัติอุบัติเหตุนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ผนังหน้าท้องเนี่ยอ่อนแอได้นะครับผม ส่วนเรื่องของความดันในช่องท้องที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะเช่นการเบ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเบ่งจากเบ่งถ่ายอุจจาระเบ่งปัสสาวะจากต่อมลูกหมากโตนะครับผม การไอเรื้อรังนะครับผม หรือว่าการยกของหนักนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้แรงดันในช่องท้องเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดผนังหน้าท้องอ่อนแอแล้วก็มีแรงดันในช่องท้องเพิ่มมากขึ้น ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดไส้เลื่อนขาหนีบได้ง่าย เมื่อคนไข้ได้รับการวินิจฉัยไส้เลื่อนขาหนีบแล้วเนี่ยแนะนำให้ผ่าตัดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ผ่าตัดเนี่ยตัวไส้เลื่อนเนี่ยมันอาจจะขยายขนาดใหญ่มากขึ้นทำให้การผ่าตัดยากขึ้น หรือว่าตัวไส้เลื่อนเนี่ยอาจจะออกมาค้างทำให้เกิดไส้เลื่อนค้าง หรือว่าไส้เลื่อนอุดตันนะครับ อาจจะเป็นผลทำให้ทางเดินอาหารอุดตันได้ หรือว่าตัวไส้เลื่อนเนี่ยขาดเลือดจนอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ โดยทั่วไปอุบัติการของไส้เลื่อนในผู้ชายเนี่ยพบประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนในผู้หญิงเนี่ยพบประมาณ สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อคนไข้ได้รับการวินิจฉัยเป็นไส้เลื่อนขาหนีบแล้วครับ วิธีการรักษาคือการผ่าตัดนะครับ วิธีการผ่าตัดเนี่ยแบ่งเป็นสองวิธีครับ ก็มีการผ่าตัดเปิดกับการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับผม การผ่าตัดเปิดเนี่ยจะใช้วิธีลงแผลผ่าตัดประมาณ สี่ถึงแปด เซนนะครับผม นอนโรงพยาบาลหลังผ่าตัดเนี่ยประมาณ สองถึงสาม วันครับผม แล้วก็ใช้เวลาการพักฟื้นนะครับ กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แล้วก็งดยกของหนักออกกำลังกายเนี่ยประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ครับ ถ้าผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยก็จะดมยาสลบผ่าตัด ลักษณะกล้อง ผ่าตัดนะครับ ผ่านรูสะดือพร้อมกับอุปกรณ์เข้าไป ดึงถุงไส้เลื่อนลง แล้วก็ใส่ตาข่ายทางการแพทย์เข้าไป เพื่อที่จะเสริมความแข็งแรงของผนังหน้าท้อง ขนาดแผลผ่าตัดก็จะอยู่ประมาณหนึ่งเซนนะครับผม ผ่าตัดผ่านกล้องจะได้ประโยชน์ เรื่องของการปวดแผลที่น้อยกว่าการผ่าตัดเปิดนะครับ แล้วก็การปวดขาหนีบเรื้อรังน้อยกว่าการผ่าตัดเปิดอย่างชัดเจน ที่โรงพยาบาลเทพธารินทร์ของเรานะครับ มีเทคนิคการผ่าตัดรูปแบบใหม่ คือการผ่าตัดไส้เลื่อนขาหนีบผ่านรูสะดือ ซึ่งจะทำให้ไม่เห็นแผลหลังผ่าตัด ใช้เวลาผ่าตัดประมาณหนึ่งชั่วโมง นอนโรงพยาบาลหลังผ่าตัดประมาณหนึ่งคืนครับ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันหลังผ่าตัดได้เลยครับ
ผมจุลศิษย์ไม้เรียงครับ เข้ามารักษาการผ่าตัดไส้เลื่อนโคนขาหนีบที่โรงพยาบาลเทพธารินทร์ครับ ก่อนการผ่าตัดคือรู้สึกว่ามีภาวะที่อัณฑะบวมฝั่งขวา แล้วเวลายืนเวลาเดินเนี่ยฮะค่อนข้างจะเจ็บเจ็บมาก กลัวมากๆ เพราะว่าโดยส่วนตัวไม่เคยผ่าตัดมาก่อน แล้วก็ไม่เคยนอนโรงพยาบาลรักษาตัวเลย หลังผ่าตัดเนี่ยก็คือเหมือนเหมือนรู้สึกว่าเรายกภูเขาออกจากอก เพราะว่าเราทรมานมากในการใช้ชีวิตประจำวันเหมือนกับเอาคนเอาลูกฟุตบอลมาเตะที่เป้าเราอะครับทรมานที่สุดในชีวิตดีกว่าครับผม หลังจากผ่าตัดเลยนะครับ ก็คือตื่นขึ้นมาตอนเช้าผมสามารถลุกเข้าห้องน้ำเอง เดินเข้าห้องน้ำเอง เดินเข้าไปล้างหน้าแปรงฟัน เดินมากินอาหารลุกขึ้นมากินอาหาร เองได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ออกจากโรงพยาบาลได้เลย กลับถึงบ้านสามารถเดินขึ้นบันไดเองได้ สองสาม ชั้น ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่าง ไม่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตดีกว่าครับ อยากจะแนะนำบริการเนี้ยว่าว่ามันดีดีจริง ๆ มันเจ็บน้อย พักฟื้น แป๊บเดียว แผลค่อนข้างเล็กมาก ๆ เทียบกับการผ่าตัดที่เปิดต้องเปิดหน้าท้องเนี่ยหมอ แนะนำว่าไม่ควรออกกำลังกายในช่วงสองอาทิตย์ไม่ควรยกของหนักประมาณสองอาทิตย์ แต่จริง ๆ แล้วพอหลังจากที่ผมกลับกลับไปใช้ชีวิตตามปกตินะครับ ก็คือเพียงแค่สามวัน ที่รู้สึกเลยว่าร่างกายเรากลับมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง คิดว่าการผ่าตัดโดยการส่องกล้องของที่นี่ผมประทับใจค่อนข้างจะ สมบูรณ์เลยครับ